สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้องรถถังมาอาบน้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการแปรงขนก่อนค่อยไปอาบน้ำ เดี๋ยวก่อนไปอาบน้ำเรามาฝึกความแสนรู้ก่อนไหม ฝึกความแสนรู้ก่อนนะนั่งนิ่งๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องฝึกความแสนรู้โชว์ท่านผู้ชมหันหน้าเข้ากล้องก่อน หันหน้าเข้ากล้องก่อน โอเคเก่ง เริ่มจากง่ายๆก่อนนะคือการขอมือเข้าใจป่ะ ขอมือขวา มือซ้าย ไม่ใช่มือซ้ายเก่งมากเอาอีกรอบมือขวา มือซ้าย อุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋ง ต่อไปพี่แม็กจะยิงนะแล้วหนูก็ล้มตัวลงตายเข้าใจป่ะ อ่ะยิง ปัง เก่งจังเลย อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกรอบเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราฟุก เราต้องโชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเราฉลาดจริงๆเข้าใจป่ะฮะพี่รถถังเอาใหม่นะเริ่มง่ายๆก่อนนะ ขอมือเดี๋ยว ขอมือขวา มือซ้าย อุ๋งอุ๋ง ยิงแล้วนะ ปัง โอ้เก่ง